วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เชื่อว่าใกล้ตัวหลาย ๆ คนมากเลยนะครับ นั่นก็คือแผนการพิชิตหนี้บัตรเครดิต มาดูกันครับว่าเราจะหาทางออกเรื่องนี้ไปด้วยกันได้ยังไง เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขตัวนี้กันก่อนเลย 520,000 บาทครับ ฟังดูอาจจะเยอะจนน่าตกใจใช่ไหมครับ แต่ตัวเลขนี้นี่แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลย ที่จะทำให้เราเข้าใจภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมด ใช่แล้วครับ ตัวเลขที่เราเห็นกันเมื่อกี้นี้แหละครับ คือยอดหนี้สินเฉลี่ยต่อคนของคนไทยที่อยู่ในระบบเครดิตบูโร โอ้โห มันสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าปัญหานี้มันใหญ่ขนาดไหน แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หลายครั้งเรารู้สึกว่า เฮ้ย เรากำลังสู้กับมันอยู่คนเดียวหรือเปล่า แต่ความจริงก็คือ เราไม่ได้สู้คนเดียวนะครับ นี่มันคือความท้าทายที่เกิดขึ้นในวงกว้างมากๆ เรียกว่าส่งผลกระทบกับผู้คนแทบจะทุกสาขาอาชีพเลย การที่เรายอมรับว่านี่เป็นปัญหาส่วนรวมเนี่ยแหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดของการแก้ไข โอเคครับ งั้นเรามาเจาะลึกในส่วนแรกกันเลยดีกว่า เพื่อที่จะได้เข้าใจนะครับว่าภาวะทางการเงินแบบนี้เนี่ย มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดกันไว้มากน้อยแค่ไหน จากข้อมูลล่าสุดนะคะพบว่าเกือบ1ใน 3 ของคนไทยเลยนะ ที่มีหนี้สินอยู่ในระบบ และที่น่ากังวลก็คือตัวเลขนี้มันมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยครับ เอาล่ะครับ พอเห็นภาพรวมแล้ว ทีนี้เรามาดูกันใกล้ๆตัวขึ้นอีกนิด กับวิธีการวินิจฉัยสุขภาพทางการเงินส่วนบุคคลกัน มันก็เหมือนกับการไปตรวจเช็คสุขภาพประจำปีนั่นแหละครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเงินในกระเป๋าของเราเอง คำถามก็คือ ตอนนี้เรากำลังมีไข้ทางการเงินกันอยู่หรือเปล่า คือก่อนที่เราจะไปหาวิธีรักษาได้เนี่ย เราต้องวินิจฉัยความรุนแรงของอาการที่เป็นอยู่ให้ได้ซะก่อนนะครับว่า ตอนนี้เราอยู่ในระดับไหนกันแน่ และนี่คือสัญญาณธงแดง หรือสัญญาณเตือนภัยที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่มันกำลังบอกว่าหนี้สินของเราเนี่ยเริ่มจะกลายเป็นความเสี่ยงที่ร้ายแรงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายแค่ขั้นต่ำยอดผ่อนหนี้รวมๆกันต่อเดือนเกิน 40%ของรายได้ หรือเริ่มงงๆแล้วว่า เอ๊ะ เรามีบัตรกี่ใบกันแน่ ยอดหนี้รวมเท่าไหร่ หรือว่าไม่มีเงินออมฉุกเฉินเลย แล้วที่หนักที่สุดก็คือการเอาบัตรใบใหม่ไปโปะหนี้ใบเก่า แค่มีอาการข้อใดข้อหนึ่งในนี้นะครับ ก็ถึงเวลาที่ต้องหยุด แล้วก็ทบทวนอย่างจริงจังแล้วล่ะครับ ทีนี้ตารางนี้จะช่วยให้เราประเมินตัวเองได้แบบตรงไปตรงมาเลย ลองสำรวจดูนะครับว่าอาการของเราเนี่ยมันตรงกับช่องไหนมากที่สุด เริ่มตั้งแต่แค่มีไข้ คือกระแสเงินสดยังเป็นบวกอยู่นะ แต่ว่าเริ่มจ่ายขั้นต่ำแล้ว ขยับมาเป็นอาการหนักที่เงินเริ่มติดลบ มีผิดนัดชำระบ้าง ไปจนถึงขั้นโคม่าเลยก็คือ ไม่สามารถจ่ายได้แล้ว แล้วก็ผิดนัดต่อเนื่อง พอวินิจฉัยอาการได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่ต้องทำทันทีเลยก็คือ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างเร่งด่วนครับ เพื่อหยุดเลือด หรือก็คือหยุดการสร้างหนี้ที่มันกำลังไหลออกไปให้ได้ทันที และนี่คือ 3 ขั้นตอนฉุกเฉินสำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยให้เรากลับมาคุมเกมได้อีกครั้งนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เลย หยุดสร้างหนี้เพิ่มทันที เก็บการ์ดไปก่อนเลยครับ หันมาใช้เงินสดหรือเดบิตแทน 2. ทำแผนที่หนี้สินทั้งหมดออกมา กางให้เห็นภาพรวมเลยค่ะว่ามีหนี้อะไรบ้าง ยอดเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ และ 3. สำรวจตัวเองครับ หารายรับเพิ่ม หรือลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เพื่อหาเงินส่วนเกินมาจัดการกับหนี้ก้อนนี้ พอสถานการณ์เริ่มนิ่ง เริ่มควบคุมได้แล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเลือกแผนการรักษาในระยะยาวที่มันเหมาะกับเรามากที่สุด ทีนี้มันมี 2 กลยุทธ์หลักๆ ที่คนทั่วโลกเขายอมรับกันนะครับคำถามสำคัญมันก็เลยอยู่ที่ว่า กลยุทธ์ที่เหมาะกับเราเนี่ย มันควรจะขับเคลื่อนด้วยเหตุผล หรือว่าด้วยอารมณ์และกำลังใจมากกว่ากัน โอเค เรามาเปรียบเทียบ 2 วิธีนี้ให้เห็นภาพชัดๆ กันเลยนะครับ วิธีแรกเรียกว่า Debt Snowball หรือก้อนหิมะครับ หลักการง่ายๆเลยคือ เน้นปิดหนี้ก้อนที่เล็กที่สุดก่อน เพื่ออะไร ก็เพื่อสร้างชัยชนะทางใจไงครับ พอเราปิดได้ก้อนหนึ่งปุ๊บ มันจะมีกำลังใจสู้ต่อ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือ Debt Avalanche หรือหิมะถล่ม อันนี้จะเน้นเรื่องเหตุผลทางคณิตศาสตร์ล้วนๆเลยครับ คือไปปิดหนี้ก้อนที่มีดอกเบี้ยสูงสุดก่อนเลยครับ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้เราประหยัดเงินค่าดอกเบี้ยได้มากที่สุดในระยะยาว แต่ว่าในบางครั้งนะครับ ภาระหนี้มันก็อาจจะหนักหนาเกินกว่าที่เราจะจัดการคนเดียวไหวจริง ๆ ซึ่งการตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ฉลาดแล้วก็กล้าหาญมากๆครับ อยากให้จำไว้เลยนะครับว่า การขอความช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดเลย มันเป็นสัญญาณของความเข้มแข็งด้วยซ้ำไม่ใช่ความล้มเหลว แล้วก็มีหน่วยงานดีๆ ที่พร้อมจะสนับสนุนเราอยู่เสมอครับ แล้วนี่ก็คือองค์กรแล้วก็ช่องทางหลักๆนะครับที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือเราได้ อย่างแรกเลยคือ คลินิกแก้หนี้ by SAM อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่เป็นหนี้เสียหรือ NPL นะครับ ก็คือหนี้ที่ค้างชำระเกิน 90 วัน หรือจะเป็นทางด่วนแก้หนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทย หรือจะลองติดต่อธนาคารเจ้าหนี้โดยตรงเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีสายด่วนสคคด้วย ถ้าเกิดว่ามีตัวเลขแค่ชุดเดียว ที่อยากจะให้จำให้ได้จากการนำเสนอทั้งหมดในวันนี้ ก็คือเลขชุดนี้เลยครับ 1213 ครับ นี่คือเบอร์โทรศัพท์สายด่วนกลางของศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หรือสคงและธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นเบอร์ที่โทรไปแล้วจะได้คำแนะนำที่น่าเชื่อถือจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆสำหรับใครก็ตาม ที่กำลังรู้สึกสับสน หรือว่าหมดหนทางอยู่ สุดท้ายนี้เราอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ ให้ได้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า อะไรคือก้าวแรกที่เล็กที่สุด ที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่อิสรภาพทางการเงินที่เราตั้งเป้าไว้